เพราะคงต้องมาพูดคุยกันว่าก่อนที่นายไพบูลย์จะคลุ้มคลั่งอาละวาดดื่มเหล้ามาจริงไหมเสพยาอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าแล้วผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเข้าไประงับเหตุมีใครเป็นพยานได้บ้างว่าตัวนายไพบูลย์พยายามจะไปทำร้ายผู้ใหญ่สมชายก่อนหรือไม่
อืม
อืม
จะต้องสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อส่วนเหตุการณ์นี้ต้องชื่นชมตำรวจนะคะที่สามารถเข้าไปช่วยชีวิตไว้ได้สองชีวิตเลยคุณแม่เกิดความเครียดค่ะมากับลูกวัยเก้าขวบทีนี้ตั้งใจจะขับรถชนสะพานเพื่อให้รถตกลงไปในน้ำหวังจะจบชีวิตตัวเองแต่ว่าพอชนแล้วรถมันไม่ตกลงไปเธอเลยลงจากรถมาและจะกระโดดสะพานดีที่มีคนมาช่วยเรียกตำรวจเข้ามาระงับตัวค่ะขออภัยเข้ามาเกลี้ยกล่อมให้แม่กับลูกปลอดภัย
ครับ อืม
อ่อนนุชสามศูนย์
ก่อนไปถึงจุดเกิดเหตุได้ก่อน
อ๋อ
แม่กับลูกเลยปลอดภัย
อ่ะคุณผู้ชมครับปลอดภัยแล้วโชคดีไปมาตามเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่ากับโครงการดีๆเพราะแฟนๆอมรินทร์ทีวีทราบกันดีว่าอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ของเราอายุครบ สิบ ปีแล้วมีโครงการดีๆต่อเนื่องตลอดทั้งปีและล่าเดี๋ยวคุณผู้ชมครับแล้วช่วงหน้าพาลงใต้ไปที่สงขลาเขาบอกว่ามีคุณลุงคนหนึ่งไม่รู้แกคลั่งอะไรขึ้นมาเอาปืนยิงสองผัวเมียนอนตายกลางตลาดเลยเดี๋ยวมาตามช่วงหน้าครับ
แทงผู้หญิงด้วย
พบกับมหกรรมติวฟรี ที แคส หกแปด สหพัฒน์ Admission ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ติวเฟสฟรีเวอร์ให้เด็ก หกแปด เจ๋ง in your way ติวเข้ม หก วันติด สอนสนุกเน้นแนวข้อสอบใหม่ เจ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ รับชมผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท สหพัฒน์แอดมิชชั่น ดอท คอม ถ่ายทอดสดจากหอประชุมดรเทียมโชควัฒนา คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมัครติวได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สหพัฒน์แอดมิชชั่น ดอท คอม สนับสนุนโดย
สัมผัสถึงความนุ่มสัมผัสความผ่อนคลาย ลองโมเพกใหม่ ด้วยฝ้ายออร์แกนิก ผ้าอนามัยที่ป้องกันการซึมเปื้อน และไม่ระคายเคืองผิว ด้วยส่วนประกอบจากฝ้ายออร์แกนิก แล้วคุณจะรักออร์แกนิก
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
คราวหน้าไม่มาสายละ
ไม่ต้องอะแอร์เอเชีย
เอนฟาโกรสมาร์ทพลัสสามมีสฟิงโกไมอีลินมากกว่าสูตรเดิม คุ้มกว่าเดิมเพิ่มปริมาณ
เปิดจองบูธบ้านและสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่ จัดเต็มครบทุกโซน จองบูธด่วนบ้านและสวนแฟร์ Living Festival วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปดสามหนึ่งศูนย์
ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลกระพวนอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองนะครับมาร่วมงานของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับเป็นงานประเพณีกวนขนมอาชูรอที่กวนอยู่เนี่ยแหละครับ
คำว่าอาชูรอจริงแล้วมันภาษาอาหรับรากศัพท์มาจากคำว่าอาชารอที่แปลว่าสิบซึ่งก็คือวันที่สิบของเดือนมุฮัรรอม
ติดตามได้ในกินไปทั่วมั่วบ้านงาน วันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้นะเชื้อโรค
ไม่ต้องห่วงสบายมาก
ทำไมถึงไม่ต้องห่วงล่ะคะ
เพราะเราใช้เดตตอเป็นประจำไง เดตตอ Hygiene Disinfectant ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอ
เชลลิมูลาเข้าใจในวิถีรถบรรทุก วิ่งรอบต้อง อาร์ สี่ เอ็กซ์ วิ่งระยะไกลต้อง อาร์ สี่ Plus ที่มี Dynamic Protection ปกป้องเครื่องยนต์ให้พร้อมลุย ยืนหยัดที่จะต่าง ยืนยันที่จะสุดเชลลิมูลา
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เอนฟาโกรสมาร์ทพลัสสามมีสฟิงโกไมอิลินมากกว่าสูตรเดิม คุ้มกว่าเดิม เพิ่มปริมาณ
แก้ไอขับเสมหะ ดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
สนับสนุนโดย ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียว หอม เย็นสดชื่น อะโมจินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและอาหารไม่ย่อย
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเกิดเหตุยิงกันกลางตลาดจะนะนะครับคุณผู้ชมที่จังหวัดสงขลาเหตุการณ์นี้เสียชีวิตทั้งหมดสองศพ สามีภรรยาที่ขาย